สวัสดีครับ นักศึกษา มหาวิทยาลัย Walailak Channelสำหรับปีการศึกษาใหม่ ก่อนอื่นในนามของวิทยาลัยทันตแพทยศาสตร์นานาชาติ ก็มีความยินดีขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกท่าน ที่ได้เข้ามาเรียนในสถาบันที่มีชื่อเสียงนะครับ ทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมขอแสดงความยินดี กับนักศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับที่ได้มาเป็นสมาชิกใหม่ สำหรับวิทยาลัย ทันตแพทยศาสตร์นานาชาตินั้นมีการเรียนการสอนทั้งหมด หก ปี มีหลักสูตรทันตแพทยศาสตร์และหลักสูตรปริญญาโทนะครับทั้งหมดเป็นนานาชาติ สำหรับหลักสูตรทันตแพทยศาสตร์ สอง ปีเรียนที่นครศรีธรรมราช และหลักอีก สี่ ปีเรียนที่กรุงเทพมหานครนะครับ ในนามของวิทยาลัยทันตแพทยศาสตร์นานาชาติผมขออวยพรให้นักศึกษาทุกท่านประสบความสำเร็จตามความตั้งใจที่ได้เข้ามาเรียนนะครับและก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิด สิบเก้า ขอบคุณครับ